มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหมพระใหญ่สมัยทวารวดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะหนูก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญชนกการช่าง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มาจากชมรมยุวมัคคุเทศก์โรงเรียนเตรียมประชาพัฒนาศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้รับทราบกันเลยนะคะ
ลานกางเต็นท์
ค่ะสำหรับด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ต้องการรับชมสายหมอกในยามเช้า หรือพระอาทิตย์ตกในยามเย็นนะคะ ก็สามารถนำเต็นท์ของท่านมากางได้ที่นี่เลยนะคะจะเสียค่าเช่าที่อยู่ที่ท่านละ30 บาทค่ะ แต่ถ้าหากท่านใดที่ไม่ได้นำเต็นท์มาแต่สนใจจะกางเต็นท์นะคะ ก็สามารถไปติดต่อขอเช่าได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหน้าอุทยานได้เลยนะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 225 บาทเป็นต้นไปค่ะ
นอนบ่พ่อใหญ่ นอนบ่นอนเต็นท์บ่
ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หน้าอุทยานเลยนะคะ ค่ะสำหรับบริเวณป่าทั้งสองข้างทางนี้นะคะ จะเป็นป่าดิบแล้งค่ะ ป่าดิบแล้งนะคะ จะเป็นป่าที่ไม่ผลัดใบ เขียวชอุ่มตลอดทั้งปี พืชชั้นบนจะปกคลุมไปด้วยกระตะแบกไทรยางนาและตะเคียนหินค่ะ ส่วนพืชชั้นล่างนะคะ ก็จะถูกปกคลุมไปด้วยขิงข่าหญ้าหวายและหญ้าคาค่ะ ส่วนสัตว์นะคะก็จะเป็นสัตว์จำพวกเล็กจำพวกน้อย เช่น กระรอกกระแตกระต่ายและสัตว์เลื้อยคลานทั่วไปค่ะ
สัตว์เลื้อยคลานทั่วไป มันคืออะไรสัตว์เลื้อยคลานทั่วไปมีอะไรบ้าง
ถ้าเราไปป่าหินงามก่อนได้ไหม
มีงูไหม คะ
ถ้าอย่างผมจะไปป่าหินงามก่อนต้องทำไง
ก็ต้องรอไปตอนกลับอะค่ะเพราะว่ารถเราจะขึ้นก่อนอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อเหรอ ตอนกลับ
ค่ะสำหรับทางด้านหน้านะคะ จะเป็นสามแยกตัววายค่ะ แยกไปทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นลานหินงามค่ะ แยกไปทางด้านขวานะคะ จะเป็นผาสุดแผ่นดินทุ่งดอกกระเจียวและลานหินหน่อนะคะ โดยรถรางของเรานะคะ จะพานักท่องเที่ยวไปที่ผาสุดแผ่นดินทุ่งดอกกระเจียวและลานหินหน่อก่อนเลยค่ะ รถรางของเราจะจอดอยู่ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะ ได้แก่ผาสุดแผ่นดินทุ่งดอกกระเจียวลานหินหน่อและลานหินงามนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นรถได้ทุกคันเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นรถคันเดิมค่ะ สำหรับด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นลานหินหน่อค่ะ จะมีหินทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ได้แก่ หินภูพาน หินพระวิหาร และหินภูกระดึงค่ะ จะมีอายุราวๆประมาณ 180 ล้านปีถึง 230 ล้านปีค่ะ จัดอยู่ในยุคจูราสสิก ไทรแอสซิก และยุคไดโนเสาร์ค่ะ ลานหินหน่อของเรานะคะ เคยถ่ายทำละครเรื่องนาคีนะคะ ตอนคลอดลูกสามารถไปย้อนดูได้นะคะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นทุ่งดอกกระเจียวอนุบาลค่ะ ที่เรียกว่าทุ่งดอกกระเจียวอนุบาลนะคะ เพราะมีขนาดลำต้นและใบที่เล็กกว่าดอกอื่นๆค่ะ ค่ะสำหรับบริเวณป่าทั้งสองข้างทางนี้นะคะ จะเป็นป่าเต็งรังค่ะ ป่าเต็งรังนะคะ จะเป็นป่าที่ผลัดใบ ที่ชั้นบนจะปกคลุมไปด้วยต้นเต็ง ต้นลาง ตะแบก ไทร ยางนา ตะเคียนหิน และต้นรักใหญ่นะคะ ส่วนพืชชั้นล่างนะคะ จะปกคลุมไปด้วยไผ่เพก หญ้าเพก และหญ้าหวายค่ะ ส่วนสัตว์จำพวกเล็กนะคะ ก็จะเป็นกระรอก กระแตกระต่ายป่าค่ะ ส่วนสัตว์จำพวกใหญ่นะคะ ทางอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราได้อพยพไปอยู่ที่ศูนย์รักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ซับลังกาจังหวัดลพบุรีแล้วค่ะ
เอาไปลพบุรีนี่บอก
ที่สัตว์ที่เอาไปไว้ที่ลพบุรีนะคะ ก็จะเป็นช้างเสืออะไรแบบนี้ ค่ะสำหรับทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่2นะคะ ดอกกระเจียวจะพบบนโลก 135 สายพันธุ์ จะพบในประเทศไทย 61 สายพันธุ์นะคะ และจะพบที่อุทยานของเรา 4 สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ได้แก่ ดอกกระเจียวดิน ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว และดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ ดอกกระเจียวที่นักท่องเที่ยวเห็นในขณะนี้นะคะ จะเป็นดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ ดอกกระเจียวที่สามารถรับประทานได้นะคะ จะเป็นดอกกระเจียวดิน ดอกกระเจียวแดง และดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ แต่ทางเราจะไม่นิยมรับประทานดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ เพราะมีรสชาติที่ขมกว่าสายพันธุ์อื่นๆค่ะ ค่ะสำหรับด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นจุดรอรถของทุ่งดอกกระเจียวนะคะ นักท่องเที่ยวชมดอกกระเจียวเสร็จแล้วสามารถมารอรถได้ที่บริเวณนี้เลยนะคะ รถรางของเราจะไม่จอดรับนักท่องเที่ยวระหว่างทางนะคะ เนื่องจากบริเวณทางมีความลาดชันสูงก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ สำหรับด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่งนะคะ ดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่งจะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อค่ะหนึ่งหน่อจะมีหนึ่งต้นและหนึ่งต้นจะมีหนึ่งดอก และหนึ่งดอกจะมีอายุอยู่ได้ที่ 15 วันถึง 30 วันค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนตกชุกดอกกระเจียวจะอายุสั้นลงค่ะ จะอยู่ได้แค่ 7 ถึง 15 วันค่ะ ค่ะประวัติของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเรานะคะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2550 โดยมีนายสมศักดิ์ กาญจนาคตนะคะ เป็นผู้ดูแลณปัจจุบันนี้ค่ะ ค่ะและจุดต่อไปที่เราจะพานักท่องเที่ยวไปนะคะ จะเป็นจุดชมวิวหน้าผาสุดแผ่นดินค่ะ จะมีความสูงอยู่ที่ 846 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ จะอยู่ติดกับ 3 ภาคด้วยกันนะคะ ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานค่ะ ภาคเหนือจะติดกับจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีค่ะ ภาคกลางจะติดกับจังหวัดลพบุรีอำเภอลำสนธิค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ จะติดกับจังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิตของเรานั่นเองค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะรถรางของเรากำลังจะเคลื่อนที่เข้าสู่ลานจอดรถแล้วนะคะ ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านตรวจสอบสัมภาระและทรัพย์สินอันมีค่าของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากรถนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับมัคคุเทศก์น้อยนะคะ เชิญที่กล่องด้านหน้าได้เลยนะคะ เดินขึ้นไปอีก 50 เมตรนะคะ จะถึงจุดชมวิวหน้าผาสุดแผ่นดินค่ะ
จอดรถครับ ที่เข้าห้องน้ำจุดจอดรถ
จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะคะ ระยะทางอยู่ที่ 3 กิโลเมตรค่ะ
โอ้3 กิโลเมตรลาแล้วน้องเลย คนก็มารอขึ้นรถ